넌 내 옆에 있는 지금 이 순간에 shoot.
ตอนนี้นะคะ เป็นวันที่ห้าแล้ว พรุ่งนี้กลับละ แต่ ไอพีค่ะมากระเป๋าก็สิบเจ็ดแล้ว เอากลับไปแค่ยี่สิบ
แล้วมันได้แค่ยี่สิบอ่ะโอ้
ทำการส่งด่วน ก็เลยเอาของมาส่งกันนะคะ ที่ Korea Post นะคะทุกคนอยู่เฮฮยอนใช่ไหมทางออก หนึ่ง ซึ่งมันสามารถเดินมาจากมยองดงได้เลย เข้าไปส่งเลย แต่ว่าทุกคนดูให้ดีนะ มันเป็น shopping center นะ ไม่ใช่
เราหลงก็เหมือนเรา
เฮฮยอนปกติ เดินตามสีเขียวไปเลย เฮ้ย ในที่สุดฉันก็ได้มาเดินอะไรอย่างงี้เหมือนในหนังเลยอะ นี่ ตู้ดุง มาคำว่า อี เอ็ม เอส นะคะทุกคน แล้วก็ มาเลือกไซส์กล่อง แล้วเราก็ต้องมารับคิวตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลากดเนี่ย ให้กดเป็นอันนี้นะคะ มันแปลว่าส่งออกนอกประเทศเนาะ นี่ค่ะ ได้กล่องมาแล้ว คนที่จะส่งออกนอกประเทศจะต้องเป็น อี เอ็ม เอส นะคะทุกคนแบบนี้ แล้วก็เอามาแล้วก็แกตรงนี้คือฉัน impress สิ่งนี้มาก ฉันอยากเอากลับไปเล่นที่บ้าน
สนุกอ่ะ
คือมันเป็นเครื่องที่เอาไว้แรปของนะคะทุกคนเนี่ย นี่หลังจากกรอกแล้วใช่ไหม กรอกเสร็จแล้วเขาก็จะ คือมันจะมีให้สแกนกรอกเหรอ
ใช่ก็คือที่จริงอ่ะวันที่ให้ให้เขาช่วยทำตรงนี้ก็ได้แต่ว่าสามารถ
เดินตรงนู้นใช่ไหม กรอกเองได้เหมือนกัน
ไอ้นี่เองด้วยเออ
เรากำลังจะไปไหน
ร้านมิทาว
ร้านมิทาวซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับ
ร้านกาแฟของมินกยูเลยระวังนี่
ร้านร้าน ตาย มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน มิดทาวน์ร้านนี้นะคะ อยู่ที่
ชินซา
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับร้านของมินกยูเออที่มินกยูมา
ทูฮันเดรด
เรากินอันนี้เสร็จอาจจะแวบไปแบบหนึ่งดูก่อนใช่นะ
ใช่ อยากกินกาแฟแม่ฉันอยากกินกาแฟมาก
ไม่ใช่แค่แม่
ฉันด้วยเธอด้วยไม่ไม่ไม่
ทั้งโต๊ะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วนี่
ข้าวเช้าของพวกเราเริ่มต้นที่ บ่ายโมงสิบหก
เขาเรียก brunch
บรันช์
แต่เลย brunch ไปแล้วนิดนึงเหมือนกันนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวรออาหารมานะคะ สั่งไปเยอะมาก
เยอะมาก
มาสี่คนก็สั่งสี่จานดีวะสไตล์คนไทยอยู่แล้ว
มันเก่งอ่ะมันคิดว่ามันกินหมดแล้วดูโหจานมาเลเตอร์
จานเบลเลอร์มาก แต่ว่าพนักงานหล่อมาก อันนี้คือย้ำ
จบ คืออันเนี้ยที่ไม่ได้อยากจะอะไรมากนะคืออยาก
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอยากกินมาก หิวมากที่สุดในโลกใบนี้เลย อุ้ยอร่อยอ่ะ ซอสเขาอร่อย
ผมบอกแล้วผมละอึ้ง อะไรแบบ
อร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก เขาลวกเส้นดีมากเลยอ่ะ เอาเดนเต้สุดๆ ผักไปเลยเวอร์
เธอเอาอะโวคาโดไหมอ่ะ
เอามา อีกสิบขออีกสิบ อุ้ยอร่อยมาก
นี่แม่ตักให้นะลูก
อือหือ มึงไส้กรอก
กินแล้วเมื่อกี้
คือร้านไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
คือร้านไหนล่ะ
อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เกาหลีเวอร์ละ อร่อยมากอ่ะ เกาหลีเริ่มเวอร์ละ อร่อยมาก มันไม่เค็ม มันไม่เค็มเหมือนแฮมที่เกาหลีอ่ะ เอาเลยเอาเลยหยิบถุงมา
ตัดให้หน่อยได้ปะ
นี่โอ้โห เดินไปเลย เฮ้ยแกมันน่ากินอ่ะ มันถ้วยมากเลยอ่ะ
โอ้ยโมโหวะ
อร่อยมาก อยากเห็นหน้าเชฟเลย
ไปปะ
ไป ขอดูหน่อย ทำอะไรอร่อยขนาดนี้ใส่อะไรมา
เชฟวี่
ตรงนั้นทำได้แค่มาม่า จานแม่สะอาดสุดเลย จานหนูเหมือนบาดพระตอนเนี้ย บาปไปเนี่ย จริงๆแทบได้เห็นแบบเห็นปะ พี่น้ำแข็งพูดเหมือนจะดีขึ้นนะไม่ดีขึ้นเลย หมดเกลี้ยง
ไม่ไหวแล้ว
นี่ออกมาจากลองเอ้ยระวังชน ออกมาจากร้านนะคะ ร้านอยู่นี่ ออกมาก็คือนี่เลยสองร้อยที่มิงกโยมานะคะทุกคน นี่จะถ่ายรูปมิงกโย มุมนี้ เออ
มันต้องยังไงอ่ะ
ยกขายก ยกแก้วข้างนี้ขึ้น เออ ไม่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 ต้องติดตัวมากประมาณอย่างนี้ เออ เออ เหมือนแบบจะกำลังจะดันแว่นอะ feel นั้นนี่ได้ที่นั่งมิงกยูแล้วนะคะ ตรงนี้
กาแฟอร่อยอ่ะ
กาแฟอร่อย
เอาไหมอร่อยวะ
ใช่ไหมอร่อย
อืม
สองร้อย
ได้ อันนี้แม่เลี้ยงนะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะแม่อ๋อขอบคุณค่ะผู้มีพระคุณ อีกแล้วอีกครั้ง พี่เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไร แม่ตั้งใจเลี้ยงนะเพราะ
เป็นร้านลูกเขย
เขินแล้วมันเขินเขินหน้าดำหน้าแดงแล้วตอนนี้
คุณแม่ยอมรับแล้วมินกยูมาขอบคุณเราแล้ว
งงมากอยู่ๆแกคือเข้าไปตอนแรกอะคิดว่าจะแค่ซื้อฝากเพื่อนเว้ย
ประจำด่วน ตอนแรกฉันแค่กลับไปดูไปอยู่กับมึงเฉยๆด้วยครับ
แล้วดมปุ๊บ
หรือว่าจริงๆแล้วม้ามันสะกดจิตเรา
เฮ้ยมาสะกดจิตเว้ยเพราะว่าเราเรากลัวไม่เรากลัวเราเลยไม่กล้าเดินแบบออกเลยเดี๋ยวมัน
กลัวตอนมันกระดิกหูอ่ะ
<laughs> เออเหมือนมาก
เหมือนมาก
เหมือนมากเหมือนมากๆ
กินไอติมกัน
ข้างบนเหรอ
ใช่
วันนี้เราทำอะไรกันเพื่อน
มากินไอติมตามรสชาติที่ SEVENTEEN กินจ้ะ
เออเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนเราจะกินอะไรกันบ้างนะคะว่าใน Baskin Robbins เนี่ยคนน่าจะเคยแบบกินกินกันมาแล้วแล้วเราก็มี list รายชื่ออยู่เดี๋ยวเรามาดูกัน
เอารสอะไรบ้างนะ
เอา mint choc หนึ่งใช่ไหมเพราะว่าพี่เออหลายๆคนกินเดี๋ยวเรามาบอกพี่อันนี้พี่จองฮันกิน
หนึ่ง
very berry สตรอเบอรี่
เบอร์รี่
อยากกินอะไร
อะไรอีกอันหนึ่งเอา
ส้มอะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อันนั้นก็ได้อัน
อันนี้เหรอ
คืออะไรไม่รู้ใช่
เอ็นแปดพันเก้าร้อยเช็คออเดอร์
แปดพันเก้าร้อย
อันนี้ mint choc นะคะก็จะเป็นรสโปรดของตรงนี้ปึ้งขึ้นมาเขาจำไม่ได้
มันกระโย
<laughs> มินกายูหลายคนมากเลยนะเซฟชอบกิน
หลายคนมากใช่
mint choc กันมากส่วนอันนี้เป็น very berry นะคะตามพี่จองฮันส่วนอันนี้เนี่ยเป็นรสใหม่
ใช่อยากจะอีทเฉย
อยากจะ eat เฉยๆอ่ะมาเริ่มแจกอุปกรณ์ค่ะฉันว่า
ๆอ่ะขยับ
mint choc Baskin Robbins อร่อยที่สุดในโลก
ที่สุด the best แล้วคือมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วรสชาติเนี้ย
จริงอร่อยที่สุดในโลก คือที่ไทยอ่ะมัน มัน always gone นะเข้าใจปะอีอีวิวยังไม่มีเลยอ่ะสยามก็ไปแล้วอ่ะ
ใช่ ก็เขาเลิกทำแล้ว
เอาหรอ
ไม่เข้าประเทศไม่มี
แกแรงอ่ะจะจะกินฉันต้องบินมาที่นี่ขนาดนี้ฉันไม่กิน
ไม่มีแล้ว หาข้ออ้างวะ
หาเขาอ้างว่าอยากกินแบสกินโรบิน
อยากกินไอติมมามาเลย
เก๋ตัวแม่อยู่แหละเพราะว่า mint choc ของที่นี่อร่อยที่สุดในโลกขอย้ำจริงเธอลองชิมเบอร์รี่เบอร์รี่ให้ฉันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่สุดในโลกแล้วไม่มีที่ไหนอร่อยเท่านี้แล้ว กลัว เป็นมันเป็นสตรอเบอรี่ปะ
สตรอเบอรี่อดใจนิดนึงเพื่อเพื่อเมนกูได้ไหม
ก็แหละ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เสียงมันสำหรับคนที่ไม่ชอบสตรอเบอรี่แบบเรา
คอนเทนต์มะ เอาละมาละ
เวลาแปลงรูปแล้วก็อร่อยได้มั้ง
มึงแกล้งอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวกูลองยอมกินช็อกโกแลตด้วยเลยอะ เป็นไง เอ้ยรสชาติแปลกๆเหรอ อันนี้คนไม่ชอบกินสตรอเบอรี่นะทุกคน เป็นไง
มันมีความแบบ
นมนม
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ตหน่อยเหรอ
โยเกิร์ตนม นมนมแล้วก็สตรอเบอรี่
จบ
แต่มันคือเหมือนนมสตรอเบอรี่อ่ะเข้าใจปะแต่มันมีความโยเกิร์ตเยอะกว่า
อ้าวเหรอ ฉันจะชิมรสของพี่จองฮัน
อุ้ยคนนี้ เกือบแล้ว มันตักได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
อืมอร่อย อืมสนุกปะ
แค่เนี้ย
ก็นมสตรอเบอรี่อ่ะ อันนี้คือที่สุดในหัวใจ
บาสกินนะมันแบบมินช็อกมันอร่อยอ่ะ
โปรดเอาเมนช็อปกลับมาที่กรุงเทพ
ไม่ต้องเอาบาสกินกลับมาที่ประเทศไทยเลยด่วน
ด่วน สิ่งนี้อยู่ๆบังเอิญบังเอิญนะคะยี่ห้อนี้เนี่ยที่ดีอัลบา
จีอัลบา
ที่คือโฮชิไปเต้นเต้นลำลำหล่อๆเออเหมือนเหมือน
ใช่ที่เขาอยู่ เหมือนปะเหมือน
เหมือน เขามีโปรนะคะคือถ้าซื้อดีอัลบาเนี่ยเป็นอันนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น sunscreen หรืออะไร touch up อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะได้กับพี่โฮชิไปเลยเวอร์
ฉันก็เลย
ดำมาเลยหนึ่งนี่ตัวนี้จะเป็นเรื่อง White Truffle Skin Calming นะคะส่วนอันนี้จะเป็น Hydrate
ก็คือ
Hydrated อันนี้เราได้มาแล้วทุกคนนี่เลย
โอ้โหเป็นบ้านหกฟางมากตอนเนี้ย
การ์ดดูหนามากเลยถ้าเปิดมาแล้วมีใบเดียวกูจะขว้าง
มันมีหลายใบเว้ยรู้แต่คนข้างหลังหล่อมาก
มีหลายใบใช่ไหม ขอดูหน่อย คนไหน
เนี่ย
โซกัง
อุ้ยหล่อแน่เลยอ่ะ
ยังเออดังยังไม่เห็นอุ๊ย
อุ้ยน่ารัก
เขาทำน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน เป็นการ์ดใหญ่หนาๆเลยเหรอ
นี่
เป็นโปสการ์ดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อยากแต่งงาน
น่ารักมาก
อยากแต่งงาน
อุ๊ยหืม รูปโคตรดีได้สี่การ์ดนะคะ สามหมื่นเก้าร้อยวอนด่วน
พอใจแล้ว
อุ๊ยโฮชิมาโฮชิมาถอยไปโฮชิมาโฮชิมาถอยไป ไปแล้วไอพีไม่ทัน
ต้มกระเทียม
อุ๊ย สวัสดี อยู่ๆเราก็โผล่มาอยู่ที่ร้านฮงซึจิกุบินะคะทุกคนอยู่ตรงฮงแดตะกี้ยังอยู่การาซุกิวอยู่เลย ไหนชิมเบิงสิ น่าจะยังร้อนอยู่นะ ร้อน อร่อยไหมอร่อย
มันไม่ร้อนแล้วแม่
อืม
<laughs>
อืมเผ็ดๆนะหวานหวานเค็ม
อืม เอาหมดเลยทีนี้
ๆทุกรส เผ็ดอร่อย
เยี่ยมนะ
หมูบิน ตัดหมู แต่ถ้าอยากตัดใจอ่ะต้องลองมาหาเราดู
ปิดกล้อง
แต่ว่าตัดแต่ว่าตัดพี่ฮาวออกจากชีวิตเราอะไม่ได้ เหมือนกับที่มึงตัดนิกออก
อนุทินลงด่วน
เจอผู้หญิงสวยหน่อยมึงไปจาก
อะไรอะเธอเอ้ยเหี้ยมาก กูถ่ายไว้ทันด้วย
แล้วเมื่อกี้จะแบบกำลังจับเลยอ่ะ
เหี้ยมากเหี้ยมาก
ช่วยด้วย
ได้ค่ะ อันนี้ของคุณพีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ข้างในมันมีสติกเกอร์ที่ทำอันนี้ของคุณ ถ้าจะไม่ผิดก็เป็นเมนจองฮันใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
ส่วนของคุณพีเป็นเมนน้องบู
ได้
ก็เลยใส่ไปให้
ขอบคุณนะ
ทุกคน มีพี่กระหลัดเอาของมาให้น้ำตาจะไหลแล้ว พี่เขาใส่ใจมากเลยอ่ะ
มึงแล้วตอนที่เขาพูดเขาว่าน้องบูอ่ะจะร้องไห้ออกมา
น้ำตาจะไหล คือเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรมากแค่ทำคลิปต่อไปก็พอ เลิกไม่ได้แล้วนะพี่เฮ้ย เป็นนักเก็บหัวทำไมหรอ วิตามินซี นี่คือเรื่องจริงทุกคนขอบคุณมากๆเลยมันเป็นแบบกำลังใจสำคัญของพวกเราจริงๆ จันเลยด่วน ข้าวผัดมาแล้วก็คือเขาจะเอาไอ้เนื้อเนี่ยไปไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาน้ำที่เหลือๆเศษๆไปผัดกับข้าวนะคะทุกคน ข้างบนตรงนี้ก็จะมีไข่กุ้งนะเห็นไหม เยอะมากประชากรไข่ปลาบิน นี่แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันกรอบนิดนึง นี่ลืมถ่ายไปเลยกินไปแล้วนะคะทุกคนอร่อยไหม มันจะกรุบๆอ่ะเนาะกินให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วสักคำ กินเอาแบบโห
หมายถึงว่าเนี่ยกินตอนนี้นะ
เอาเลย เอ เอส เอ็ม อาร์ มอกบัง อ้าวพีค นี่อร่อยมันจะแบบหวานมันติดหวานขึ้นเนาะหวานกว่า
มันมีไข่อะไรความจริง
อืม
ความกรุบกรุบ